สุดท้ายแล้วเอาเด็ดๆ เนอะ มาเต็มตังหน้าเวทีเลยนะครับ จื่อทีมว่าลูกสาวเจ้าพ่อผาหมื่น
นำทีมโดยคุณเดือนฉาย คำตื้อเจ้า มากับงานเพลงรำวงสงกรานต์คอยพี่ แล้วก็สาวเมืองนนท์
ครับผมครับ ก็นำโดยท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลผางามนะครับ นายกวิทยา ใจปาละนะครับ พร้อมกับทางคณะผู้บริหาร สมาชิก อบต. ก็ดีนะครับ ป้อกำนันนะครับ ทางด้านป้อหลวงเนาะนะครับ
เจ้า
แม่บ้านด้วยนะครับ มาร่วมกัน
เจ้า มาทั้งหมด 12 สาวงามนะเจ้า ครับ สำหรับทีมนี้นะเจ้า ท่านแรกนะเจ้า นำโดยคุณเดือนฉาย คำตื้อเจ้า และคุณกมลวรรณ ตอมใจ คุณรัศมี ประสิทธิชัย คุณเสาตะยะ คุณจิราภา ติ๊บมา คุณศิโรรัตน์ พรหมชัยเจ้า
ครับ แล้วก็คุณมยุรา